เห็นสาวสาวบ้านสังเกตแล้วเคลียนจอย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  โอ้เอาใหม่แล้วกันครับ เห็นละสาวสาวบ้านสังเกตสวยจริง แม่สามาย อยากจะรู้มากมาย สาวเสื้อขาวมีแฟนแล้วหรือยัง ถ้ายังไม่มี รับหนุ่มกันตรึมไม่เคียงข้าง มีแฟนแล้วหรือยังไม่คนดี นานๆจะได้เจออยากเลียหี โอ้ยจอย เอาใหม่ นานๆจะได้เจอไม่คนดี เนียงชื่ออะไรจ้า หนึ่งคนหนึ่งความคิด หนึ่งชีวิตหนึ่งความฝัน หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่งหัวใจฉันมีให้เหนียงคนเดียวนะรู้เปล่า เขาบอกว่าเก้าอี้มีสี่ขา กีตาร์มีหกสาย เจ้าหญิงคู่เจ้าชาย ส่วนฉันยังไงคู่กับโซยุนคนเดียวเลย ขออนุญาตอยู่บนเวทีกันแล้วกัน ภาพนี้ โอ้ขออนุญาตท่านโอ้ขออนุญาตเอาไปใหญ่พังเนอะ ขอบพระคุณท่านเจ้าภาพอย่างมากมาย มาดามอ่อนใจอยู่ไหน เมาแล้วหรือเปล่า ขออำนวยอวยพระพรชัย ขออำนวยอวยพระพรชัย ให้ท่านเจ้าภาพมั่งมีสีสุขอย่าได้มีความทุกข์อย่าได้เจ็บอย่าได้จนต่ำกว่าคนจนกว่าใคร ครบรอบ1 ปีกับมงคลสมรสเลี้ยวใหญ่ รำรำรวยรู โอ้ ครับ จุย